สำหรับใครที่เคยดูหนังผู้หญิงข้าใครอย่าแตะต้นฉบับ แล้วเกิดประทับใจในตัวของพระเอกนางเอกอย่างหลิวเต๋อหัวกับอูเชี่ยนเหลียน และพากันจิ้นให้พวกเขารักกันนอกจอจริงๆ แต่ก็พากันผิดหวัง เพราะตัวของโจโจ้อย่างอูเชี่ยนเหลียนนั้นบอกว่าหลิวเต๋อหัวไม่ใช่สเปคของเธอ แต่สายมโนก็อย่าเพิ่งท้อแท้หรือสิ้นหวังไป เพราะผู้หญิงข้างกายที่เป็นแม่แท้ๆของลูกสาวของเขาอย่างจูไหลเชี่ยนนั้น ในตอนวัยรุ่นนี่ก็สวยใสน่ารักชวนฝันไม่แพ้อูเชี่ยนเหลียนในตอนนั้นเลย ถ้าไม่เชื่อแอดมีรูปมาให้เทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลย ด้วยความรักนอกจอระหว่างหลิวเต๋อหัวกับจูไหลเชี่ยนนั้น เป็นความรักที่ได้รับการปกปิดอย่างมิดชิดมาหลายสิบปี แทบไม่มีใครระแคะระคายหรือฟันธงได้เลยว่าอาหวอของเรามีแฟนแล้วหรือยังเป็นโสดกันแน่ ทั้งๆที่ทั้งสองคนได้ปลูกต้นรักร่วมกันมาได้ถึง 35 ปีแล้ว โดยมีพยานรักเป็นลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อฮาน่าหลิว ซึ่งถือกำเนิดเมื่อปี 2012 ปัจจุบันก็อายุได้ 9 ขวบแล้ว เรียกว่ากำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียว เรื่องราว love story ของพวกเขาเกิดขึ้นเมื่อปี 1986 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของชีวิตหลิวเต๋อหัว เพราะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เขากำลังจะก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์อย่างเต็มตัว จึงไม่ยอมต่อสัญญาระยะยาวอย่างที่ TVB ต้องการ เขาจึงถูก TVB แช่แข็งยาวโดยไม่ป้อนผลงานใดๆให้เลย ในขณะที่ผลงานบนจอภาพยนตร์ก็ยังอยู่ในแค่ช่วงเริ่มต้น ยังไม่มีชื่อเสียงหรือความโด่งดังอะไรมากนัก ทั้งคู่ได้พบกันในตอนที่หลิวเต๋อหัวได้เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลรวมทีมดาราฮ่องกงที่กัวลาลัมเปอร์ และได้พบกับสาวน้อยจอมแก่นรักแท้ของเขา ที่กำลังเป็นสาวสวยสะพรั่งในวัย 20 ปี โดยคาดว่าจะเป็นการแนะนำให้รู้จักกันโดยเย่เชี่ยนเหวิน อดีตนักแสดงและนักร้องสาวชื่อดังของฮ่องกงยุคนั้น ทั้งสองคนได้สานสัมพันธ์กันด้วยความยากลำบาก ต้องปกปิดทุกอย่างเป็นความลับอย่างมิดชิด เพราะด้วยค่านิยมของวงการบันเทิงเอเชียยุคนั้น การแต่งงานก็เปรียบเหมือนการออกใบสั่งให้เกษียณของนักแสดง เพราะความนิยมมักจะตกลงอย่างรวดเร็ว ถ้าแฟนๆได้รู้ว่าพวกเขาหรือเธอไม่โสดแล้ว ไหนจะยังปัญหาเรื่องมาเฟียในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงของฮ่องกง ที่มักใช้จุดอ่อนเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัว บีบบังคับให้นักแสดงต้องรับงานตามที่พวกมันต้องการ การที่จะเปิดเผยตัวว่าใครเป็นแฟนใคร จึงเป็นอันตรายต่อคนที่พวกเขารักมากกว่าการปิดเงียบไม่ให้ใครรู้ ความรักฉบับปริศนาของพวกเขายังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แม้จูไหลเชี่ยนจะย้ายมาอยู่ที่ฮ่องกงอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 1986 แต่ก็ยังไม่มีใครหรือสื่อไหนรู้ชัดว่ามาในฐานะอะไร ได้แต่คาดเดาและซุบซิบนินทากันไปว่า เธอน่าจะมีอะไรกับซูเปอร์สตาร์อาหวอของเราแน่ๆ จนกระทั่งในปี 2009 เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไป บทบาทของมาเฟียในวงการหนังฮ่องกงถูกจำกัดลงจากเมื่อก่อนอย่างมาก อีกทั้งการเปิดกว้างของสังคม เรื่องการมีครอบครัวของศิลปินก็มีเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายหลิวเต๋อหัวก็ออกมายอมรับกับสื่อว่า เขากับจูไหลเชียนได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วที่ลาสเวกัส ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน ปี 2008 สำหรับประวัติของจูไหลเชียนก็มีดังต่อไปนี้ จูไหลเชียนหรือแคโรชู เป็นลูกสาวในครอบครัวผู้อพยพชาวจีนที่เกิดในปีนังประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 6 เมษายน ปี 1966 ปัจจุบันอายุ 55 ปี เธอเป็นลูกคุณหนูของครอบครัวผู้มีอันจะกิน ไม่ต่างจากโจโจ้ของอูเชี่ยนเหลียนในหนังผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ จึงมีนิสัยเอาแต่ใจ มีความมั่นใจในตัวเองสูง และชอบอยู่ท่ามกลางแสงสี จนเมื่อมาพบรักกับหลิวเต๋อหัว เธอจึงได้เปลี่ยนนิสัยไปอย่างกับหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนที่มีนิสัยพูดจาเสียงดังโผงผางตามธรรมชาติของคนที่เป็นลูกคุณหนู กลายมาเป็นคนที่สงบเสงี่ยม ยอมตกอยู่ภายใต้เงาของความเป็นเมียซูเปอร์สตาร์ที่เปิดเผยตัวไม่ได้มากว่า 20 ปี แต่พวกเขาก็รักกันดี แม้จะต้องทนกับวิถีรักซ่อนเร้นแบบนี้เป็นเวลานาน และยิ่งรักกันมากขึ้นเมื่อทั้งคู่ได้มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อฮาน่าหลิวนั่นเอง เพราะฉะนั้นแฟนๆ คนไหนที่เคยเสียใจอกหัก ที่ไม่อาจเห็นโจโจ้กับอาหวอรักกันนอกจออย่างที่พากันเชียร์จนออกนอกหน้า ก็จงเลิกเซิงซำได้แล้ว เพราะว่าอาหวอได้มีผู้หญิงข้างกายนอกจอที่สวย น่ารัก น่าหลงใหล ไม่แพ้ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะในจอที่ชื่ออูเชี่ยนเหลียนเลย เธอคือผู้หญิงที่กุมหัวใจของหลิวเต๋อหัวได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เธอคือโจโจ้นอกจอที่ชื่อจูไหลเชียน